สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบ่าวเจมส์พูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา3อำเภอแกลงนะครับ จัดส่งรถทุกจังหวัดนะครับ รถออนไลน์ตรงปกแน่นอนครับพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมจะมาอัปเดตรถนะครับ อัปเดตรถวันที่มื้อนี้วันที่ 12เนาะวันจันทร์ที่ 12 นะครับ4ครึ่งเดือนแล้วครับ สังเกตรถในร้านนะครับบางมันบางๆนะครับ ว่าจะเอามาเติมอยู่นะครับ ขาดอีกสักขั้นสองขั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจก็สนับสนุนได้เด้อครับเด้อรถออนไลน์ตรงปกแน่นอนครับใช้งานดีครับบ่มีปัญหาครับยาวๆเลยครับเลขไมล์กันหน่อยนะครับซึ่งมันก็ทำงานกันหน่อย คนเจ้าของเก่าก็ บ่ค่อยได้ใช้นะครับ ขออนุญาตนะครับมื้อนี้นะครับสิพามาแนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ ตอนนี้นะครับ คันแรกนะครับคันแรกนี่คันแรกเพิ่งกระจองอะไรคันแรกนะครับคันแรกเป็น B21 นะครับ 2140S นะครับพวงมาลัยนุ่มมากนะครับคันนี้ผมสิส่งไป101นะครับคันนี้ขอบคุณอีแม่ทั้งจังหวัด101นะครับเด้อได้ส่งไป101นะครับ แล้วก็มื้อนี้ ก็มีรถส่งอยู่หนึ่งคันนะครับส่งไปจังหวัดจันทบุรีนะครับ ไปสวนทุเรียนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอัน อาเซียนะครับ ทั้ง จันทบุรีนี่ก็ปล่อยไปหลายคันนะครับทั้งจันทบุรีนะครับรถไปเข้าสวนผลไม้ครับผม มาคันที่สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำคันที่สองนะคันนี้เป็น L3218 SP คันนี้ตัวท็อปนะครับ เดิมๆนะครับเด้อคันนี้เดิมๆเดิมๆครับคันนี้ครับ คันนี้ไม่หน่อยพ่อครับการลูกค้าเก่าใส่งานน้อยหน่อยนะครับ คันนี้น้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขไมล์ครับ จักเห็นบอนะเลขไมล์อยู่900ชั่วโมงกลมๆนะครับเด้อ900ชั่วโมงกลมๆนะครับ คันนี้นะครับคันนี้ขายเพียงนะครับ339,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันผ่าน5นะครับ อันมาคันที่สองครับ เป็น L3218 DT คันนี้นะครับอุ้ยคันนี้ถือครับถือตาแตกครับคันนี้เอาไปก็คุ้มครับ เอาไปรับจ้างเอาไปใช้เองก็คุ้มครับ คันนี้อยู่269,000 บาท ฟังบ่ผิดค่ะอีพออีแม่ฟังบ่ผิดกับคันนี้ครับ269,000 บาทนะครับ เป็นตัวรถกับใบดันนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ประมาณสัก1,200นิดๆนะครับ โดยประมาณนะครับ คันนี้ครับคูโบต้า L3608 SP คันนี้นะครับขอบอกว่า 800 ชั่วโมงนะครับทางอีสานบ้านเฮาใส่หลายครับใครกำลังหาอยู่กับมาทักทายผมได้เด้อครับเด้อคันนี้ครับคันนี้ 800 ชั่วโมงครับเดิมๆครับข้างหลังก็สวยครับ เดิมๆนะครับเด้อเดิมๆ800 ชั่วโมงนะครับอารมณ์อะไร ยังคงเดิมนะครับของคูโบต้าแท้นะครับ800 ชั่วโมงนะครับคันนี้ขายอยู่390,000ครับเป็นใบดันผ่านหารถปี57นะครับเด้อเบิ่งรถปี57จะให้เบิ่งนะครับอยากย้อนเสียงจักหน่อยเด้อนะครับขออภัยเด้อครับ ผู้ทางหลังสวยครับ เบิ่งห้อยมากนะครับเด้อนึงอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อห้อยมากโรงงานนั่งอยู่คือเก่าข้างซ้ายข้างขวานี่บ่มีรั่วนะครับเด้อ มาคันถัดไปครับ L4018 คันนี้นะครับ อุ้ยเบิ่งกาดหน้ายังงามๆครับ กาดหน้าคันนี้เบิ่งตัวรถ รอบๆครับงามๆครับ คันนี้นะครับขายเพียง 379,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน5นะครับคันนี้นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับ L40 บ้านเฮาก็ใส่หลายอีสานเฮาใส่หลายครับแห้งมันหลายครับคันนี้ครับ รถเก่าเป็นนครราชสีมาครับรถไหล100%เด้อครับเด้อ คันถัดไปครับคันนี้บ่ฮอด200,000กลับไปได้ครับ บ่ฮอด160,000ครับคันนี้ 159,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับคันนี้เป็น L3408 ตัวเปล่านะครับเครื่องแห้งๆนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนิ่งๆเลยนะครับ4 wheel นะครับ4 wheel รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆเก็บสีเฉพาะขอบล้อนะครับ เก็บสีเฉพาะขอบล้อนะครับเบื้องกว้านะครับ ยางหลังก็ยังใหม่นะครับยางหลังก็ยังใช้งานได้ดีนะครับบ่มีรั่วซึมนะครับอันนี้แต่งให้แล้วนะครับเด้ออันนี้เป็นรถมือสองปรับสภาพครับ เฮ็ดให้สวยๆเลยครับอันนี้4 wheel นะครับ อันมาขั้นถัดไปครับ L3408 นะครับคันนี้อู้คันนี้เขาบอกว่าคุ้มนะครับ ถือเงินมาหาผมบ่ฮอด200,000เอาคันนี้กลับไปเลยครับคันนี้ได้ใบดันใหม่นะครับเอาเบิ่งก็ผมจะให้เบิ่งนะครับใบดันใหม่นะครับสุดใหม่แล้วก็ยังเหลื่อมมากๆอยู่ครับสุดนี้ เหลื่อมมากๆเลยตัวรถงามครับตัวรถงาม 4 wheel ครับ4 wheel คันนี้ครับ4 wheel คันนี้แต่งให้งามๆสวยๆครับเอาไปบ่ต้องอายผู้ใดนะครับแหงนะครับที่ข้างซ้ายข้างขวาแหงนะครับอันนี้ก็ไม่เด้อครับเด้ออันนี้ไม่นี่ไม่อ่านให้เบิ่งราคาครับ199,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบดันนะครับเด้อหากผู้ใดสนใจคันนี้ตอบโจทย์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับคันนี้บ่ฮอด200,000นะครับกระทักผมมาได้เด้อครับเด้อผมเจมส์พูนเสมอแทรคเตอร์สาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองสวัสดีครับ